สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาเล่น Auto Shop อีกแล้วนั่นเองนะเพื่อนอ่ารอบนี้นะผมก็จะเป็นคิวของ The Prison Contract นั่นเองนะเพื่อนหรือว่าไปช่วยเพื่อนในคุกนั่นเองนะครับผมได้เงิน สามแสนห้าหมื่น นะครับอยู่อันแรกเลยนะครับผมก็จะทำอันนี้เลยนะโอเคผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากภารกิจแรกกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับผมภารกิจแรกนะครับผมเขาก็จะให้เรามาหาคนอ้วนๆนี้นะครับผมที่เราเคยเจอตอนที่เราไปดู cutscene ใน แอล เอส นะครับมันเป็นเพื่อนมันเป็นเพื่อนของเพื่อนเราอีกทีนะเพื่อนๆนะเป็นเพื่อนของเลขาของ เรานี่ครับพอเรามาแล้วนะครับผมเขาจะให้เรานะครับขับรีมัสของเขานะครับผมเพื่อไปทำภารกิจให้เขานั่นเองนะ เนี่ยไปกับเขาเลยนะครับ
I hear you need to do some cleaning up in the pen. I'm gonna help you with that. But first we go to this address, pick up some equipment from a colleague of mine. You know how this go. You help me, then I can help you. Everyone's back's getting scratched. Just mine's going first. All right, here's how it is. Past, when I've been to jail, I didn't get no time to put my affairs in order. Left some loose ends and some fools make things difficult for my people, you know? But that ain't me, so this time, I'm gonna do it right. Pay these fools a visit in advance. Sometimes you gotta take the medicine before you get sick, you know? Tackle big shit while it's still small.
โอเคผมพอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็รอไอ้นี่ครับเดินไปคุยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรารอเขากลับขึ้นมานะครับ
Hey, that's some karma for you, brother. All right, here's the address. Now, I'm gonna be open and honest with these fools. They gonna get a ration. And after that, I'm gonna take this gun and shoot who I gotta shoot. I can't go to jail without no peace of mind, you feel me? And if getting me some peace of mind puts my ass in jail. That's just the kind of efficient motherfucker I am. All right, you wait here.
โอเคนะครับแล้วเราก็ขับมาจุดที่สามนะครับไอเนี่ยมันจะชอบเดินมาคุยนะครับแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องนะครับในภารกิจที่สามนะครับ เราก็รอรับสายจากพี่ภาคกุ้งนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม
Okay, I think I covered the essential points in there. Now, we gonna clean up the rest,
โอเคนะ ครับผมเดี๋ยว
or we gonna get behind the wheel and lose it old school?
เพื่อนเรานะครับก็จะขึ้นมาในรถนะครับแล้วก็เราก็รีบขี่หนีเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาบวกนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะโอ้โหเสียเวลามากนะครับมันจะมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ขับไปที่สถานีตำรวจนะครับผมสถานีตำรวจกลางเมืองนะครับ
Go fuck yourself, all right? You got the gift, yo. Okay, I'm gonna come quiet. First time for everything, you know. Tell Seth she was there looking at
โอเคผมเมื่อเราขับ หนีไม่ได้แล้วนะครับเราก็มาที่สถานี ตำรวจนะครับผมแล้วก็จอดให้เขาอยู่ๆมันก็เหมือนแบบมามอบตัวนะเพื่อนๆผมก็งงเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะขับกลับอ่าจะขับเจ้ารีมัสเนี่ยครับผมกลับไปที่ใน
Good to take it over there? Nah. Later.
Auto Shop ของเรานะครับ
He done.
เนี่ยครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไอ้เจ้ารีมัสนะครับของเพื่อนเรานะครับก็จะมาอยู่ในตรงนี้แทนเอ่อออดี้สี่ประตูนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราขึ้นไปรับภารกิจกันต่อเลยครับ โอ้โห โอเคครับผมพอเราได้รถไปแล้วนะครับหรือว่าถ้าเราไม่มี Phantom Blade นะครับเราก็มาเอารถพ่วงแถวๆนี้ได้เลยนะครับก็จะมีรถพ่วงจอดไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมเราก็ขับไปแถวหน้าคุกได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมติ๊กให้ดูนะครับ อืมตรงนี้อ่าคุกเนี่ยมันจะไม่มี map ให้ดูนะครับถ้าเราไม่เข้าใกล้นะครับผมติ๊กประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคนี่ก็ผลักเราหงายท้องเลยนะครับ Phantom Blade มันโกงมากนะผมแนะนำว่าถ้าใครมี Phantom Blade ก็ใช้ Phantom Blade นะเพราะว่ามันไวกว่ารถพ่วงปกตินะครับแล้วก็มันแหวกตำรวจได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหนีตำรวจแถวนั้นก็ได้นะครับหรือใครอยากหนีตำรวจก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับผมแต่ถ้าเราใช้รถพ่วงปกติเนี่ยที่เราที่ไม่ใช่ Phantom Blade เนี่ยก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอาจจะโดนยิงยางได้นั่นเองนะ โอเคผมพอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็เข้าจุดที่จุดเหลืองได้เลยนะครับ โอเคแล้วเราก็ต้องถอดอันนี้ทิ้งนะครับผมแล้วเราก็ออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะบั๊กหน่อยๆนะโอเคแล้วก็ขับออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็เป็นการว่าเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคผมเสร็จภารกิจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปเล่น final กันแล้วนั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวเราจัด final กันเลยนะครับ โอเคผมปืนที่ผมจะเอาไปนะครับในรอบนี้ก็จะเป็น Sharpshooter นั่นเองนะครับผมปืนหรือปืนดั้งเดิมนะครับโอเคซื้อเกราะให้เรียบร้อยแล้วก็ไปกันเลยครับ รถที่ผมจะใช้ก็คือ Calico จี ดี เอฟ นะครับ
Okay, y'all know the destination. Time to get your ass up in the penitentiary. This a different kind of score, but it's still a break-in, okay? Let's do it. Now, Lil D didn't waste no time. He got the targets all lined up for you. We make our big entrance, hit 'em, get gone.
โอเคครับผมพอเราออก มาเรียบร้อย
Oh, and don't forget Lil D.
แล้วนะครับเราก็ขับไปที่
He booked a ticket out of there, too.
คุกได้เลยนะฮะ คือภารกิจเนี้ย
You get his fat ass back to me in one piece,
มันจะ set up ไม่ นานนะครับ หลักๆคือมันไกล
you get your fat ass check.
นะครับแล้วก็ เอ่อมันอยู่ที่ความสะดวกแล้วแต่ของที่เพื่อนๆมีนะครับ
All right, keep me on speakerphone.
อย่าง ภารกิจที่ set up ที่
Let me get K up in here.
สองเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีเอ่อ
What up, though, babe?
มี Phantom Blade เนี่ยมันก็จะง่าย หน่อยนะครับ
Hey, K, we moving.
Give me a second. I'm at the meet. Let me jump in my ride real quick. All right, I'm all yours, girl. We get the word from your little helper?
Yeah, he got red dots on all of the targets.
Then I guess it's on. This some heavy ass shit. I guess it coming with a heavy paycheck, right?
We got every gang in the city paying us on this one. I told you, baby, they snitches. Played their own people against each other. And now they ass is sitting pretty in the pen where nobody can touch them. Except us.
Shit, it's a hit and run. Is everybody ready to go in hard and come out clean?
We set. Any minute now, it's all gonna be over.
Hell yeah, let's get this money, baby.
โอเคเราก็จะเหินเข้าไปเลยนะ ครับ
Listen, once you get there, don't waste no time. The ramp is in position. All you need is a long run-up.
โอ้ย fail นะครับปกตินะครับเรา จะเหินเข้า
Then lift off, baby.
มาจากตรงนี้นะที่ เอาเอามาวาง
I heard of drugs going over the fence, but never a whole motherfucking wrecking crew.
นะครับแต่เพราะว่าผมจะไม่ ได้เหินตรงนั้นนะครับผมจะเหินต รงที่ผมถนัดนะครับ
Soon as you in, you on the clock.
โอเค แล้วเราก็เข้าไปนะครับผมเพื่อไป
Find these fools and finish them.
ยิงนะครับ ผมตรงนี้
The way through to the yard is right near the water tower.
นะครับมันจะมีเฉพาะใน Auto Shop ในภารกิจนี้เท่านั้นนะครับ
The authorities are gonna take exception to you landing a whole ass car in prison yard.
ตรงที่ผมเข้ามานะ ก็ต้องคอย ระวังนะครับเพราะว่ารถที่ผมเอามาใช้นะครับมัน ไม่ค่อยดีนะครับ
I expect they're gonna come at you hard.
ถ้าสำหรับในภารกิจนี้นะมันไม่ค่อย work นะผมแนะนำว่าให้ใช้พวก Jester ดับเบิล
Be ready, y'all. They gonna have choppers in the sky.
อาร์ นะครับ หรือว่ารถที่มีพวก
Girl, P D always got choppers in the sky.
roll bar มากกว่านะครับ พวกเอ่อมีที่กันข้างหลังนะครับ โอเคเราก็เข้าไปยิงนะครับแล้วก็คอยเติมเลือดไประวังตายนะครับโอเคนะผมพอตายสองตัวแล้วนะครับเราก็ออกไปช่วยเพื่อนเรานะครับที่กำลังโดนรถบัสเอาเอาตัวไปนะครับ
We got them all. Soon as you're done, there's only one way out this bitch. Straight out the motherfucking front gate.
It's gonna be locked, though. Find the entry system and shoot that shit.
เนี่ยผมเราก็ต้องยิงนะเพื่อเปิดประตูนะครับ เปิดประตูช้าเหลือเกิน โอเค ว้าไอไอโอเคผมเราเราออกมาได้แล้วนะครับเราก็ขับตามเพื่อนเราไปเรื่อยเลยนะฮะโอเคยิงเรียบร้อยนะครับ
Okay, now I don't give a fuck how many squad cars crawling up your ass.
เราก็ รับเพื่อนเรากลับนะครับ
You wanna get paid, you get my cousin off that motherfucking Prison bus. Got my cousin. He texted me. Says he with you. Good work.
ในภารกิจนี้ถ้าเรามีเพื่อนหลายคนนะก็จะดีหน่อยนะแต่ถ้าเรามีเล่นกันคนเดียว
Damn straight. This motherfucker fat.
ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ ครับถ้าใครยังไม่
Let me take the pickup on this, K.
ค่อยชินนะครับก็อาจจะมีการตายได้นะ
I got a couple of dudes gonna ride with me.
ครับ
You got it, babe. You got it.
โอเคนะผมผมก็จะเรียก Wingman นะครับ
I'll stay on the line. Lose the cops.
แล้วก็ <laughs> อ่าอันที่สองนะครับผม มาเพื่อช่วยนะครับ
Hey, that was a clean-ass evacuation, y'all.
เพื่อเพื่อให้เขาอะล่อล่อตำรวจออกไปให้เรา
I know Cecily
นะครับมันจะ
but it's good to see that shit in action when your ass is the one on the line.
ได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหนีตำรวจนะ ครับผมจะ ขี้เกียจไป ขับหนีตำรวจนะครับหรือ
I got a whole lot of ass to get on the line.
เพื่อนๆบางคนนะครับก็จะชินในการขับหนีตำรวจนะครับผมหรือว่าไปลงท่อก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปหนีไงเพื่อนๆผมก็มองว่าเรา หลบๆนิดๆ
Y'all can't just drive crazy and expect to lose the cops.
หน่อยๆนะครับดาวก็ หายนะ โอเคอันนี้เราเจอตำรวจสปอนต่อหน้านะครับ
Visualize. See the route. Gotta win in your mind first, all right? Damn, five oh really on our ass, huh? Got a compulsive mindset, unhealthy as shit. Ain't nothing for it but losing them the hard way.
โอ้เราเจอตำรวจสปอนต่อหน้านะครับโอเคดาวหายพอดีนะครับคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเราจะไปช่วยเขาทำไมครับเขาไป มอบตัวที่สถานีตำรวจ
All right,
เองนะแล้วเราก็ไปช่วยเขาแหกคุกด้วยนะครับ
looks like I'm clear.
ผมก็งงเหมือน
Lay low after this shit, you know.
กันนะครับ
After the high, you gotta be at peace with the low. Except my girl, she don't know nothing about laying low. She a Scorpio.
โอเคครับผมพอเรามาถึงจุดนะครับแล้วก็
Does this fool not know I can hear his ass?
ส่งให้เพื่อน เรานะครับ ที่ขับรถมารอ แล้วนะแล้วเราก็มีรถของเขาด้วยนะ
He ain't wrong, babe.
ครับผมก็งงเหมือนกันนะเขา
Wouldn't have your fine little self no other way.
ให้เอากลับมาบ้านนะครับแต่เราไม่ได้ใช้คันนั้นด้วยซ้ำนะรีมัส
Mm-hmm.
สีแดงนะครับ
Hey, y'all got any snacks? I don't fuck with no prison food, y'all. That's what my
โอเคผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับเอ่อ The Prison Contract นั่นเองนะเพื่อนก็ไม่ค่อยยากนะครับหลักๆคือแรกๆถ้าเพื่อนๆเล่นครั้งแรกก็อาจจะมีตึงนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ที่เป็นข้อเสียหลักๆเลยเนี่ยของ The Prison Contract เนี่ยคือตรงอ่าช็อตที่เราเข้าไปในคุกนั่นแหละเพื่อนๆผมมองว่าควรจะใช้รถที่มีโลอ่าไอ roll bar rover ข้างหลังนะเพื่อนๆอ่า roll bar ซะแล้ว rover ข้างหลังนะครับผมเพื่อเอาไว้ป้องกันนะไม่ว่าจะเป็นพวก Jester ดับเบิล อาร์ นะครับหรือ Dominator เอ เอส พี นะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้รถพวกนั้นมากกว่านะครับเพราะมันช่วย save ได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชินแล้วนะครับเล่นเหมือนผมนะครับก็อาจจะไม่ต้องใช้นะครับผมเล่นจนชินแล้วผมรู้สึกว่าคาริโก้มันเหมาะกับผมมากกว่านะครับผมอยากได้ความแรงของรถมากกว่าที่จะเอามา save ชีวิตของผมนะครับเออถ้าเล่นแรกๆผมอาจจะใช้พวก Dominator เอ เอส พี หรือ Jester ดับเบิล อาร์ นะอ่าอะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปเล่นกันนะภารกิจหลักๆคือ set up ไม่นานนะครับแล้วก็ได้ค่าตอบแทนค่อนข้างโอเคนะในสัปดาห์นี้ก็คูณสองด้วยนะครับโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้ด้วยกันถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ